เช้านี้มาเตรียมน้ำอยู่ในแปลงปล่อยเตรียมไว้ท่าน้องงัวกันครับ เห็นกล่อง Kindee Meechai ค้างเทิงเสารั้วบ่ครับ นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะเอา Kindee Meechai มาผสมน้ำเตรียมไว้ท่างัวกันครับ อันนี้บรรยากาศหน้าบ้านสวนผมครับมื้อนี้หมอกหนาแต่เช้าเลยหมูตุนบอกว่าบ่ไหวแล้วพอได้แล้วแน่นี่แหละครับพอตื่นเช้ามาหมอกก็จะหนาขาวปกคลุมแบบนี้ครับ มองไปทางไหนก็มีแต่หมอกขาวปกคลุมเบิดเลย ช่วงนี้เวลาที่ผมพาหมูตุนมาวิ่งออกกำลังกาย ไม่ภารกิจส่วนโตวผมก็ยังผูกโซ่หมูตุนไว้คือเก่าเด้อครับบ่ไว้วางใจหมูตุนปานใดครับเพราะว่าช่วงนี้หมูตุนเพิ่นเป็นสัดอยู่นี่ครับหลังจากภารกิจเสร็จแล้วก็แล่นเข้าบ้านโลดบัดนี้ครับพี่ๆถามว่าเป็นหยังหมูตุนคืออ้วนเร็วแท้แล้วที่สำคัญหมูตุนคือเป็นสัดเร็วคักแท้หนึ่งในตัวซอยที่ผมให้หมูตุนกินมาตลอดกินตั้งแต่มื้อแรกที่ผมรับหมูตุนมาอยู่นำนั่นก็คือ Kindee Meechai ครับครับเป็นผู้บ่าวขาวดำบ่ครับคุณครับมานั่งเฝ้ากันเลยมานั่งเฝ้ากันตั้งแต่เช้าเลยครับไล่ไปคราวหนึ่งแล้วก็กลับคืนมาคือเก่าผุนครับผู้บ่าวขาวดำ เพิ่นมักมาหาหมูตุ๋นแห้งครับนะครับบัดนี้หลังจากที่พาหมูตุ๋นมีภารกิจเสร็จแล้วก็มาเตรียมไว้ทานน้องงัวก็เตรียมน้ำไว้ทานน้องหมูตุ๋นกันครับ นี่ครับ Kindee Meechai พระเอกประจำฟาร์มของผมครับเพิ่นจะช่วยให้น้องงัวกินเก่งอ้วนเร็วสุขภาพร่างกายแข็งแรงขาดบ่ได้เลยครับผมจะผสมไว้ทีละสองถึงสามขวดเด้อครับขวดหนึ่งเอาไว้ผสมน้ำอยู่ในแปลงปล่อยอีกขวดก็เอาไว้ผสมน้ำในคอกครับที่สำคัญน้ำมันต้องสะอาดนำเด้อครับสำหรับวิธีการผสมก็บ่ยากเลยหนึ่งซองของ Kindee Meechai มาผสมกับขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับอันดับแรกเติมน้ำไปครึ่งขวดก่อน หลังจากนั้นก็เติม Kindee Meechai ลงไปครับ แล้วก็เขย่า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 ครับ เพื่อก็จะแตกตัวเป็นวุ้นแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำเพิ่มลงไปครับแบบนี้ เพราะว่าให้เหลือพื้นที่ในการเขย่าเนี่ยจักหน่อยนะครับเนาะก็เขย่าต่อแบบนี้ครับ เขย่าจนว่าเราจะพอใจพุ่นละครับ หลังจากนั้นก็เอาไปนอนไว้ประมาณ สองถึงห้า ชั่วโมง หรือจะเอานอนไว้ข้ามคืนก็ได้เด้อครับ แต่ว่าสูตรของผม ผมจะเอานอนไว้ สองถึงห้า ชั่วโมงแค่นั้นครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าเราเขย่าได้ตั้งแต่แรกนำบ่แม่ครับ Kindee Meechai ตัวนี้สามารถเอามาผสมใส่น้ำกิน ให้สัตว์เลี้ยงเขากินได้ทุกชนิดเลยเด้อครับบ่มีสารอันตรายต่อระบบภายในของน้องแน่นอนครับขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่เราผสม Kindee Meechai ไว้เอามาผสมใส่น้ำได้ สองร้อยถึงสามร้อย ลิตรเลยครับถังน้ำในแปลงปล่อยของผมถังบ่ได้ใหญ่ถึง สองถึงสามร้อย ลิตรก็จะเอาขวดแบบ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มาตวงเอาครับคุณครับหมูตุ๋นหลังจากที่เพิ่นกินข้าวเสร็จแล้วไปเฮ็ดภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้วเพิ่นก็มาแอบกินน้ำของน้องงัวครับบ่ว่าจะเป็นน้ำของน้องงัวหรือน้องหมูตุ๋นผมผสม Kindee Meechai ไว้เบิดทุกหม้องเด้อครับเด้อ